เคสนี้นะครับจริงๆเมื่อวานนี้มีพี่ๆสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับ ประสานเข้ามาที่ตัวผมเองนะครับ แล้วก็ประสานไปที่เพจสายไหมต้องรอดด้วยนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์มีเว็บพนันเนี่ยเว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเว็บชื่อดัง แล้วก็ชื่อของเว็บเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับ Netflix นะครับ แต่เขาเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ แต่คล้ายๆกันเนี่ยมีการอุ้มเอ่อเด็กอายุ สิบหก ปี โดยอ้างว่าเด็กเนี่ยไปติดเงินเขา มีการอ้างว่าเด็กไปเปิดบัญชีม้าให้เขาแล้วก็เอาเงินไปเนี่ยก็มีการอุ้มเอาตัวจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ไปซ้อมทำลายเอ่อไปไปทำลายร่างกายที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเอาร่างเนี่ยไปโยนทิ้งไว้ที่มอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งครอบครัวเนี่ยเชื่อว่า เอ่ออาจจะเป็นการเหมือนกับจงใจคิดว่าเด็กเสียชีวิตแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปโยนทิ้งเหมือนกับอำพรางอะทำนองเหมือนว่าถูกรถชนเสียชีวิตเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาไปโยนทิ้ง ทีนี้ขณะเนี้ยตัวน้องเองเนี่ยครับยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลยังเยี่ยมไม่ได้เลย อาการค่อนข้างสาหัส แล้วก็ จากการสอบถามเนี่ยเหมือนเด็กมีน้ำลายฟูมปากโรงพยาบาลกำลังตรวจสอบว่ามีสารพิษอะไรอยู่อยู่หรือไม่นะครับ ทีนี้ทางคุณตาซึ่งเป็นคนที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ซึ่งพ่อแม่แยกทางกันเนี่ยคุณตาก็เลี้ยงมากับยายนะครับ เกิดความไม่สบายใจ กลัวว่าครอบครัวเนี่ยจะถูกอุ้มไปก่อเหตุแบบนี้ด้วย เพื่อที่จะให้จบเรื่องจบราวไปนะครับ ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยให้ให้ช่วยเหลือเรื่องนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยมองว่ามันมีหลายท้องที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ สถานที่อุ้มคือจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็เอาไปซ้อมที่ไหนยังไม่รู้ แล้วก็สถานที่เอาไปทิ้งเนี่ยอยู่มอเตอร์เวย์แถวแถวฉะเชิงเทราไหมครับแถวนั้น
อ่าลาดกระบัง
แถวแถวลาดกระบังนะครับ ออกไปทางฉะเชิงเทราเพราะนั้นเนี่ยมันมีหลายท้องที่เกี่ยวเนื่องกัน ก็เลยตั้งใจว่าเอาคุณลุงเนี่ยมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ เพื่อให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ยท่านช่วยสั่งการให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการในเรื่องนี้จะดีกว่า เพื่อความคล่องตัวไม่งั้นมันหลายท้องที่มันก็ ลุงก็คงจะไม่สะดวกนักนะครับ